แล้วหนูจะเรียกอีกหนึ่งทีก็คือตอน1
ไหม
ทุ่ม นะคะเพราะฉะนั้น
อ๋อ สวัสดีค่ะพบกับน้องมนออนไลน์นะคะในช่อง The Head Family นะคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดลานเมืองนะคะน้องมนนะคะจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมบรรยากาศนะคะของตลาดลานเมืองนะคะที่จัดกิจกรรมงานในวันนี้นะคะก็จะมีนะคะสนามเด็กเล่นนะคะแล้วก็จะมีบูธนะคะเป็นสัตว์โลกน่ารักนะคะเดี๋ยวเราไปเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆที่ตลาดลานเมืองจังหวัดเชียงรายของเราวันนี้เลยนะคะตามน้องมนไปดูด้วยกันเลยค่ะ
นะคะมีพื้นที่ตรงนี้บริการให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็นะคะนอกจากนี้ค่ะเรายังมีกิจกรรมนะคะจุดถ่ายรูปต่างๆ6 นาที 6 นาทีสุดท้าย6 นาทีสุดท้ายค่ะอันนี้นะคะกองเชียร์นะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนอยู่นะคะขออนุญาตค่ะเกือบสำลักกันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โหใครว่าเต่าเดินช้านี่แบบเดินเร็วมากเลยนะเนี่ย
เบาๆนะคะ มาค่ะตอนนี้
โอ้โห
เท่าไหร่ละกล่องที่สี่ กล่องที่สี่กันแล้วไม่ค่อยน้อยหน้าเลยนะคะ ด้านหลังว่าไงคะสู้ไม่สู้ ก้มหน้าก้มตา
เดินเร็วมาก
ใส่หัวแล้วค่ะมีคนใส่หัวแล้วหนึ่งนะคะตอนนี้ สู้ไม่สู้ใส่หัวแล้วหนึ่งค่ะตอนนี้นะคะ
โอ้โห ดูดิ
วันสุดท้ายสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะกับการบุฟเฟ่ผลไม้รวมและทุเรียนนะคะ
มาเที่ยวที่นี่นะคะนอกจากว่าเราจะได้แบบ ความสุขแล้วนะคะก็ยังแบบมีสัตว์นะคะให้เราได้ดูด้วยนะคะตอนนี้ก็เป็นน้องกิ้งก่านะคะเนี่ย
คือวันนี้วันสุดท้ายแล้วและรอบที่สองที่จะถึงนี้คือรอบสุดท้ายนะคะเพราะฉะนั้นค่ะนะคะบุฟเฟ่ผลไม้รวมและทุเรียนนั่นเองนะคะสำหรับ
อยู่ด้าน ไม่รู้อุ้มไหวไหมนะคะเนี่ย ตอนนี้นะคะก็สนุกกับเด็กๆนะคะก็มีกิ้งก่ายักษ์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะน้องๆก็แบบโอ้โหสนุกมาก
โอเค
กล้าอุ้มไหมเนี่ย นิดนึงอุ้มได้ไหม
โอเคตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนะคะให้นี่แหละเขาจะมีให้ลูกค้าเซ็นรับทราบในเรื่องของเงื่อนไข
ไหวไหม หนักอยู่ใช่ไหม
แล้วจะให้คิว้ไปแล้วหนูจะเรียกอีกหนึ่งทีก็คือตอน 1 ทุ่ม
โอ เห็นไหม
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
อ๋อ นี่เห็นไหมคะ
ขอเวลาให้ทางทีมงานของเราได้เซฟในเรื่องของผลไม้
ตัวใหญ่มากเลยค่ะน้องเหมือนแบบเหมือนเด็กเลยอะ
นะคะแล้วก็คลีนความสะอาดโต๊ะทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ต้องแบบค่อยๆอุ้มนะ
เราจะเรียกอีกทีตอน1
ใช่ไหมคะ
ทุ่มนะคะเดี๋ยวนะตอนนี้เราจะให้คุณนะคะจ่ายตังก่อนรอได้บัตรคิวแล้วรอเสียประชาสัมพันธ์จากหนูแล้วจะให้ทุกท่าน
โอ้ย ดูลิ้นนี่ ได้ไหม อ่ะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกนะคะของการแบบว่า
ตัวแทนหมู่บ้านก็ได้ค่ะ นะส่งตัวแทนหมู่บ้านหนึ่งคนก็ได้
ได้จับสัตว์เนาะที่แบบว่าแปลกๆนะคะสำหรับน้องมนนะคะ
นะคะอ่ะ เดี๋ยวขอแถวที่สองคุณแม่นี่แหละค่ะ
คือเป็นครั้งแรกนี่ไม่เคยจับเลยนะคะแบบว่าสัตว์น้องประเภทแบบนี้นะคะ
มาก่อนเลยมามี่ ฝากไว้ค่ะฝากไว้กลับมาหายไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูนี่มีข้างหลังเป็นงูด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะ
ใครหิ้วไปอ๋อหนูเองนะคะ เรียนเชิญค่ะ
ไปดูตัวนี้
อันนี้หนึ่งไหม โอเคแถวต่อไปที่ผู้ชายเสื้อเขียว
โอ๊ยตกใจ
พี่ผู้หญิงเสื้อขาว
ไม่ชอบกล้องหรือเปล่า
พี่ผู้ชายเสื้อดำและพี่เสื้อเหลืองเชิญเลย
โอ้
มีบัตรคิวเชิญเลยค่ะแถวนี้ก่อนนะขอแถวนี้ก่อน
โอ้ยตกใจมากเลย โอ้
ไม่อยากจับให้พี่เชิญเลยมีบัตรคิวเชิญเลย
น้องเป็นอะไรอะ
เรียนเชิญเลยค่ะจ่ายเงินได้เลยนะคะ
โอ้โห คือแบบว่าน้องนะคะคืออยู่เมื่อกี้เห็นแบบ
โอเค ยืนตามสินค้าที่หนูมาได้นะคะสีแดงนะคะขอบคุณค่ะ
กล้องแล้วกลัวมากเลย เกือบเหยียบหัวละ
นะแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะ
โหเดินนี่เกือบเหยียบหัวเลย
ลูกค้าทุกท่านที่มาที่ร้านเมืองเกตของเรานะคะ
กลัวไหมอะเนี่ย
ขอความร่วมมือทุกท่าน
ไม่กลัวเลยใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของมาตรการการล้างมือสแกนไทยชนะนะคะขอความร่วมมือตรงนี้ด้วยนะคะ
อืม โห ค่ะ
โอเค
ลองไหม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวในรอบนี้ค่ะขออนุญาตพักเสียงประชาสัมพันธ์ตรงนี้กันก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เรียกคิวเรื่อยๆนะคะก็เดี๋ยวเราฟังเสียงจากทางด้านนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ ไม่กลัวเหรอคะ โอ้ นิดนึงใช่ไหมอันนี้ไม่กล้าจับเลยตอนแรกๆกลัวมาก
เดี๋ยวเราจะกลับมาในรอบหน้าสำหรับ
น้องๆนี่ช่วยจับงูให้ ว้าว ไอ้หัวมีไหนเอ่ย อุ้ยหนังเกตมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
มันรอบ
นี่นะคะทุกคนโอ้โห น่ากลัว อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะกับการที่แบบว่าอยู่กับน้องงูเนาะ จับได้ไหมอ่ะกลัวไหมกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลยใช่ไหม
เบอร์ปีเปิดเธอปีฮันเอาปีเอาไปส่งได้
ได้เจ้า
ไปเลยเด้อบ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะคะน้องอย่างไรเจ้าน้องตัวอย่างค่ะ
ตัวเล็กไหม
น้องหมวยเดี๋ยวพี่ส่งขึ้นนะเจ้า
อะไรเลยไอตัวนี้มันเอารัดไม่ได้ มันบอล
โอ้เมื่อกี้เราเจอน้องหมวยนะคะนี่ให้ดูเยอะแยะมากเลยนะคะงู
บัตรขอหน่อยหนูมา2 วันแล้ว
มา2 วันแล้วใช่ไหมโอ้ไอตัวนั้นกล้าจับไหมอ่ะ
กล้า
หนักแค่ย่อยเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ
มัน5 โล
อันนี้ใช่ไหม 4-5 โลเลยใช่ไหม
ตัวนั้นน่าจะ5 โล
ว้าว <laughs> อันนี้คือไม่กล้าเอาลงนะไม่กล้าจับกลัว ได้ไหม สายติดหรือเปล่า
ใส่
ว้าว โอเค พี่ไม่กล้าหยิบลงแล้ว <laughs> กลัว ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะน้องมนนะคะก็มาอยู่ที่ บูธนะคะคนรักสัตว์แปลกเชียงรายนะคะนี่เลยนะคะ Facebook คนรักสัตว์แปลกเชียงรายนะคะสัตว์มีให้แบบเราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงูนะคะแล้วก็อีกัวน่านะคะแบบเยอะแยะมากมายมุมนี้รู้สึกว่าน้องๆนะคะจะชอบมากเลยนะคะกับการที่แบบว่าอยู่ กับสัตว์นะคะ ทั้งเต่าทั้งงูนะคะอีกัวน่าโอ้โหเยอะมากเลย <laughs> อันนี้น่าจะเบากว่าอันนี้ตัวนักเลยเนี่ย
ราคาเหรอราคาไหนเบาเหรอกันเนาะ
อันนี้แปลงกว่า
แพงกว่ากี่เท่า ราคาไม่เบานะ
น่าจะประมาณ6 ลักถึงไหม
สวัสดีค่ะ
ถึงอยู่ใช่ไหม
สวัสดีกันอีกหนึ่งรอบนะ เรียนเชิญเลยค่ะ มาชมนะคะ วันนี้มีมาเพิ่มด้วย วันนี้มีมาเพิ่มด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราจะมีโชว์สัตว์แปลกตรงนี้ให้กับทุกท่านด้วยนะคะก็อดใจรออีกสักครู่หนึ่งทั้งชิมอาหารอร่อยนะคะแล้วก็มาที่นี่ครบจบเลยค่ะร้านเมืองวิลเลจของเรานะคะแล้วก็เรายังมีบริการในเรื่องของ food box นะคะ นะคะมาแล้วก็มาช็อปมาชิมมาชิลกันที่นี่นะคะกับบรรยากาศของล้านเมืองวิลเลจค่ะและตอนนี้ทุกท่านอยู่ในงานนะคะของล้านเมืองวิลเลจซอยนะคะใส่ชุดเก๋ๆนะคะมาถ่ายรูปกันได้ที่นี่นะคะกับล้านเมืองวิลเลจของเรานะคะคือชายหาดเราก็มีหลากหลายจุดทั่วงานเลยนะคะก็
ค่ะทุกคนจุดตรงนี้นะคะ เป็นแบบเกมในตำนานเลยนะคะเนี่ยมาริโอนะคะโอ้โห ตอนนี้ยังแบบมีจอยสติ๊กนะคะ แล้วก็เกมให้เล่นอยู่นะคะเนี่ย รีไวท์90 เกมนะคะ คือนี่แบบว่าจอและเกมนี่แบบเป็นยุคเก่ามากนะคะ แบบสามารถยังเล่นได้อยู่เลยนะคะเนี่ย คือตอนเป็นเด็กๆนี่คือแบบว่าใครที่แบบเล่นเกมนี้นะคะ แบบว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานมากเลยเนาะ โอ้โห เป็นแบบบรรยากาศที่แบบสวยงามมากนะ เสียดายมากเลยนะคะ ที่แบบว่า เป็นช่วงโควิดนะคะ แล้วก็ ดูสิคะคนจะเงียบเหงาบางตามากเนาะ มุมตรงนี้ทำออกมาได้สวยแล้วก็แบบดีมากเลยนะคะ ในโซนของตลาดลานเมืองวิลเลจนะคะ นี่ดูคุณแม่เขาปักผ้า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ชุดที่สวมใส่นี่เป็นของชนเผ่าอะไรอะคะ
ชนเผ่าอิ้วเมี่ยนจ้ะ
ฮิวเมียน
อิ้วเมี่ยน
ฮิวเมียน
อิ้วเมี่ยนหรือว่าเย้านั่นแหละ
เย้า เอกลักษณ์ก็คือจะเป็นพู่สีแดงตรงนี้ใช่ไหมคะ
มันก็มี กางเกงมีกระเป๋า
โควิดนี่ทำทุกอย่างพังหมดเลย
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมของชนเผ่าเมียนใช่ไหมคะ
อันนี้มีประมาณ5ชน6ชนเผ่านะพี่เนาะ
อืม
มีทั้งอาข่ามีทั้ง อุ้มเมี่ยงมีทั้งคาเรน
อืม
มีทั้ง พี่น้องลาหูพี่น้องอะไรนะ
ค่ะ
พี่น้อง โซพี่น้องโม
ลีซู พี่น้องโฮค่ะ 6 ชนเผ่าค่ะ
โอ้ลายชนเผ่ามากเลยนะคะ
เราก็มาผสมผสานให้มันลงตัวเพราะว่าที่มันจำกัดเนาะ
อืม ค่ะ นี่ก็ปักเองหมดทุกอย่างเลย
ค่ะ
ปักค่ะปักกางเกงนี่ก็ปัก
นะคะ โอ้
เอง
กางเกงนี่ใช้ระยะเวลานานไหมคะในการปักอะค่ะ
ประมาณถ้าคนทำเร็วๆก็ประมาณ8 ถึง 9 เดือน
โอ้8-9 เดือนเลยนะคะ
ค่ะคนทำช้าๆก็ปีหนึ่ง แบบอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยว
อืม
เป็นตัวเวลาเราสวมมันก็จะเป็นแบบ
งานทุกชิ้นนี่คือแบบว่าใส่ใจในการทำ
ทำยากมาก
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทำวันสองวันจะเสร็จทำเป็นปีๆ
โอ้โหนี่เป็นกางเกงใช่ไหมคะ
เนี่ยเวลาเราสวมก็ดูเป็นแบบ
ตัวนี้ใช้ระยะเวลานานไหมคะ
ประมาณ1 ปีอ่ะ
1 ปี โอ้โห
มันต้องทีละเส้นทีละเส้นเส้นมันตาเล็กนะ
แล้วก็ดูใหม่ในการทำนะคะ ทุกคนกว่าจะได้มานะคะ แบบว่ายากมากเลยนะคะ แบบใช้ระยะเวลาในการทำนะคะ
แต่ขายไม่แพงนะ
ของทุกค่าของสินค้าทุกอย่างนะคะ ดูมีคุณค่าทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เหมือนแบบเป็นลายพิมพ์แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นลายปักนะคะ
ไม่ใช่ค่ะเราปักมือ
ปักทุกแบบ
เข้าไปในเส้น
โอ้โห แบบ เข้าไปในเส้นไหมของผ้าเลยนะคะ แบบเห็นไหมคะทุกคน นี่ค่ะ คือแบบว่าเล็กมากเลยนะคะ
กระเป๋า
ค่ะ
มือสองใช้ไหม
อืม คือนี่ช่วงว่างจากการทำงานก็มาทำถักแบบนี้ใช่ไหมคะ
กลางวันบางช่วง
ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะที่เป็นผู้
นั่งงาน ที่เป็นผู้นี่เขามัดได้
มัดได้เอาใช่ไหมคะ
เนี่ยที่นี่มัดไหมพรม
อืม
นี่มัดไหมเนี่ยทีนี้ก็ใช้ได้แบบกับได้ญี่ปุ่นอ่ะมันลื่นๆ
สวยมากเลยนะคะ อืม ค่ะ งานทุกชิ้นของพี่น้องชนเผ่าเรานะคะ แบบละเอียดมาก
เป็น ผู้เมียนงานฝีมืออันนี้ก็ละเอียดมากใช้ไหม
อืม
ปักในตาเล็กมาก
กระเป๋านี่อยู่ในราคาเท่าไหร่อะคะ
อันนี้นี่2,000
อืมโหถือว่าไม่แพงเลยนะคะ
ไม่แพงนี่ทำ
กับการระยะเวลาที่ทำ
นี่เดินด้วยเงินด้วยตัวนี้
2,000นี่นะคะ ทุกคนถ้าเราเฉลี่ยระยะเวลาแล้วเนี่ย
ประมาณ
ตีราคาเป็นวันนี้นะคะ ถือว่าแบบโอ้โหถูกมากเลยนะคะ
มี 2 ชั้น3ชั้นข้างในมีซิป
ดูสิข้างในนี่คืองานละเอียดฝีมือมากเลยนะคะ ในการทำ แล้วก็ทุกชิ้นนี่เย็บมือนะคะ เสื้อผ้านี่ทุกชิ้นนี่คือก็ทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
เองปักเองเย็บเอง
นี่แหละค่ะแบบทำเองหมดทุกอย่างเลยนะคะ
ตัว ก็ใช่
ใครนะคะที่มาเที่ยวที่ตลาดลานเมืองนะคะก็สามารถแวะมาอุดหนุนนะคะพี่น้องชนเผ่าของเราที่นี่ได้นะคะ นี่แหละค่ะงานแบบละเอียดมากเลยนะคะ
ผ้าถุง ตัวนั้นจะกว้างมาก
ใช้ระยะเวลาในการทำนานมาก ค่ะทุกคนที่เราเห็นตอนนี้นะคะโอ้โหบอกได้เลยนะคะว่าถ้าไม่มีโควิดนะคะสถานการณ์แบบนี้นะคะคนจะต้องเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ เป็นอะไรที่แบบว่าเจ้าของงานนะคะจัดงานออกมาได้ดีมากนะคะแล้วก็สวยมากเลยนะคะน้องมนต์นะคะชอบมุมนี้มากที่สุดเลยนะคะก็คือเป็นมุม เขาเรียกว่าเกมนะคะมาริโอแบบโอ้โหสมัยแบบ ยุค แบบนานมากเลยนะคะตอนเด็กๆเลยนะคะเมื่อก่อนนะคือแบบว่าเป็นเด็กเนาะ อยากเล่นมากเลยนะคะเนี่ยเกมนะคะ ดูสิคะจอ <laughs> ยังมีอยู่นะคะเกมนะคะสามารถที่จะเล่นได้กันเลยนะคะเนี่ย
นะคะสวยๆงามๆของสวยๆงามๆนะคะกันได้เลยทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะมีการทำลูกชุบด้วย
สวัสดีค่ะ
นะ
ติล่านี่มีอย่างขายอ่ะเจ้า
ใครนะคะอยาก
อ๋อจะเป็นขนมรังผึ้งโบราณเนาะค่ะ
มา
อันนี้ขายอยู่ทุกวันก็เจ้า
ลูกชุบ
ทุกวันนะคะ
นะคะก็
โหค่ะทุกคนที่เราเห็นตรงนี้นะคะก็เป็นขนมรังผึ้งโบราณนะคะก็จะมี
พรุ่งนี้
ไส้หลายไส้มากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหมูหยองนะคะช็อกโกแลตชิพข้าวโพดนะคะแล้วก็
นะคะ
ฝอยทองนะคะ
มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ค่ะ
คลุกเนย
ลำดับ
มีข้าวโพดคลุกเนยด้วยนะคะนี่จะเป็นของหวานโบราณเลยใช่ไหมคะ
ด้านนะคะเวทีกลางทะเล
โอ้โห
กลางทะเลจริงๆมีบ่อน้ำด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรม
นั่นนะคะ ใครนะคะที่มาเที่ยวที่ตลาดลานเมืองของเรานะคะก็สามารถมาอุดหนุนคุณลุงได้นะคะอยู่ใกล้ๆในโซนอาหารของเราที่นี่เลยนะคะร้านก็จะมีวอฟเฟิลนะคะแล้วก็มีเป็นของหวานนะคะโบราณนะคะ
ดองนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเรา
ส่วนร้านนี้นะคะก็เป็นไอติมลุงพันธุ์หวานเย็นนะคะชื่นใจอร่อยต้องลองเลยนะคะแบบที่ร้านนะคะที่ร้านนี้ก็จะเป็นไอศครีมนะคะมีหลายรสมากเลยนะคะ
ใช่ มีไอติมปั่นไอติมทอด
โอ้โห โอ้มีทั้งไอติมทอดด้วยใช่ไหมคะ
ไอติมปั่นช็อกโกแลต
ค่ะ
ไอติมแซนด์วิชก็มีค่ะ
signature ของร้านนี่คือเป็นไอติมทอดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โห นะคะ ร้านนะคะอยู่ในตลาดลานเมืองของเรานี่เองนะคะ
มันจะมีไอติมเผาด้วยนะ
มีไอติมเผาด้วยใช่ไหมคะไอติมเผานี่คือ ลักษณะคือเป็นยังไงอะคะ
คือข้างนอกนี่จะ ห่อหุ้มด้วยมัชเมลโล่เนาะแล้วข้างในก็จะเป็นไอศครีม
ค่ะ
ครับ
หลากหลายรส
ของ ก็จะมีอยู่หลายรส
เปิดทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขายอยู่ช่วงระยะเวลาไหนอะคะ
ประมาณ5 โมงเย็น
5 โมงเย็นใช่ไหมคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ คุณลุงนะคะที่ขายวอฟเฟิลนะคะ อยู่ตรงในโซนนะคะ ตลาดลานเมืองวิลเลจนะคะ ก็ได้ให้ขนมนะคะน้องมนมาชิมนะคะ นี่นะคะ หน้าตาก็เป็นวอฟเฟิลแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ อันนี้เหมือนรู้สึกว่าจะเป็นวอฟเฟิลเผือกนะคะโอ้โหแบบหน้าตานะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ หอมด้วยค่ะ ตอนนี้น้ำมนต์ลองชิมดูนะคะ
แล้วก็เท ซอสคันสึเข้าไปในหอมใหญ่นะคะเทใส่หอมใหญ่นะคะ ซอสอีกอันหนึ่งนะคะที่เป็นสีเข้มๆนะคะ เทใส่หอมใหญ่
รสชาตินะคะบอกว่าอร่อยมากเลยนะคะ ใครที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนคุณลุงคุณป้านะคะ แล้วก็ มาชิมของหวานนะคะ ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นของหวานโบราณนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ มาเที่ยวที่ตลาดลานเมืองของเราในโซนตลาดวิลเลจนะคะลานเมืองวิลเลจนะคะ ก็สามารถที่จะมา ซื้อวัฟเฟิลนะคะ แล้วก็อาหารหลากหลายมากมายที่นี่ได้นะคะ ตอนนี้ขอไปกินขนมก่อนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
เรื่อยๆนะคะ ใครที่ไม่ไหวแล้วก็สามารถ ดื่มน้ำนะคะ แล้วก็ถอดถุงมือ รอที่จะนะคะ กลับบ้านไปอิ่มหนำสำราญคืนนี้หลับสบายแล้วนะคะ
ค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะกับการมาเที่ยวนะคะ ตลาดลานเมืองนะคะ ในโซนของลานเมืองวิลเลจวันนี้นะคะ งานที่นี่นะคะก็จะจัดถึงวันที่ 18 เมษายนนะคะ บรรยากาศในงานนะคะก็ บอกได้เลยนะคะว่าจัดงานออกมาดีแล้วก็สวยงามมากนะคะ มีมุมให้เรานะคะได้ถ่ายรูปนะคะ มุมสวนสัตว์นะคะน่ารักนะคะ ก็สามารถที่จะมาถ่ายกับน้องๆสัตว์นะคะ มีเต่านะคะ มี กิ้งก่านะคะ เยอะแยะมากแล้วก็จะมีโซนถ่ายรูปอีกนะคะ ใครนะคะที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาก็มีมาตรการดูแลนะคะ สุขภาพของเรานะคะ ไม่ว่าจะสวมแมสนะคะแล้วก็จะมีการล้างมือนะคะ หรือว่าอยู่ในระยะห่างนะคะ เที่ยวแบบ New Normal นะคะ ก็สามารถมาเที่ยวที่ตลาดลานเมืองวิลเลจของเราได้นะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ กับภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ ที่ตลาดลานเมืองของเราที่นี่นะคะ แล้วคลิปหน้าน้องมนออนไลน์สายกินเที่ยวนะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ น้องมนออนไลน์สายกินเที่ยวในช่อง The Head Family นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูบรรยากาศสวยๆพร้อมจบคลิปนี้ไปด้วยกันเลยนะคะ